นี่ก็จะเป็นตะกรุดทันใจนะครับผมแร่เหล็กไหล พญานาค แร่เหล็กไหลพญานาคหลวงพ่อจำรัสประภัสโรนะครับ ปี2567ปี67นะครับปีก่อน วัดป่าเทพรังสีคลอง15นี่เป็นตะกรุดทันใจครับ มีแร่เหล็กไหลพญานาคอยู่ เช่ามาจากวัดนะครับผม วันข้างหน้าต่อไปหายากอาจจะวัตถุมงคลท่านเดี๋ยว ราคาแพงนะครับคน กำลังรู้จักกันเยอะอันนี้ก็สั่น ก็จะมี แร่อยู่ข้างในนะครับ มันก็จะได้ยินเสียง แล้วก็เป็นสีดีทองนะครับ ผมชอบสีทองมันจะมีสีทองสีเงินนะครับ ผมไปปฏิบัติธรรมมา ก็โอ้มีแต่คน รู้จักเราเยอะนะครับเราอยู่หลายวันก็มีแต่คนจะให้เราอยู่ช่วยงานที่วงที่วัดดีครับ ที่พงที่พักก็เขาหาให้ แล้วแต่เราศรัทธาเป็นวัดเดียวในประเทศไทยที่ มีแค่บาทเดียวก็หยอดตู้ทำบุญได้ร่วมกับเขาได้นะครับ ก็ไปปฏิบัติธรรมมามี ที่เช่ามีเราก็กินที่วัดเลยพักที่วัดเลยน้ำไฟนะครับผม แต่ผมก็ช่วยงานที่วัดช่วยยกกระบงกระเบื้องนะครับผม คล้ายๆเหมือนเป็น จิตอาสาช่วยงานที่วัดเลยนะครับ แล้วก็เป็นตะกรุดหลวงพ่อตะกรุดทันใจ แร่เหล็กไหล ของหลวงพ่อจำรัสประภัสโรนะครับผม หลวงพ่อท่านก็อุ้ย อายุเยอะเหมือนกันนะครับ50-60แล้วมั้ง แต่หน้าตาท่านผมดูแล้วยังไม่แก่เลยนะครับยังไม่แก่เลย วัตถุมงคลของหลวงพ่อจำรัสนะครับผม แนะนำนะครับถ้าใครชื่นชอบตอนนี้ราคายังไม่แพงนะครับเพราะว่า หมดแล้ว ท่านจะทำลายบล็อกทิ้งนะครับจะไม่มีรอบต่อไปแล้วบล็อกเก่า ท่านก็ จะทำลายทิ้ง ทำวัตถุมงคลเสร็จแล้วก็ทำลายทิ้งหมดเลยเพื่อจะได้ไม่มีของปลอม ทำเกิดขึ้นจะไม่มีของเก๊ ทำอันนี้นะครับผม มีรุ่นเนี้ย ผมจะได้มา3อย่างจะมี เหรียญตะกรุด ทันใจแล้วก็หนุมานโภคทรัพย์ ผมอันนี้ปี68อันนี้ก็ปี67แต่ว่าเหรียญนี้ เหรียญนี้เขียนว่า2181นะครับผม218